ค่ะ นี่เรากำลังจะกลับจากฝั่งเกาะนะคะ เกาะชันเดอยา กลับเข้าไปฝั่งเบรวิคค่ะ เพราะว่าตอนมานี่เจ้าของเรือไปรับ แต่ตอนกลับเขาให้เรากลับเองค่ะ ก็เลยจะต้องนั่งเรือโดยสารกลับ ซึ่งเป็นเรือข้ามฟากนะคะ เรือข้ามฟากจากฝั่งเกาะไปสู่ฝั่งเบรวิก เรือข้ามฟากก็จะมีวิ่งเรื่อยๆค่ะ ทุก 15 นาที 20 นาที เพราะว่าจากฝั่งมาเกาะมันไม่ไกลมากนะคะ ประมาณ 7 นาที 6-7 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้คลื่นแรงแล้วก็ลมแรง เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 6-7 นาทีแค่นั้นเองค่ะ ก็ดูวิวฝั่งโน้นก็จะมองเห็นเป็นทิวภูเขานะคะ แล้วก็มีเรือ เรือเป็นเรือสปีดโบ๊ทส่วนตัวของคนเขาออกเที่ยวตอนซัมเมอร์นะคะ จะไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นฝั่งสวยทางแถบนี้ เพราะตอนขามาถ่ายให้ดูแล้วจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง วันนี้เราดูฝั่งนี้นะคะ มีเด็กๆข้ามเรือไปด้วย มีเด็กๆจะข้ามไปฝั่งนู้นด้วย ข้ามไปฝั่งเบรวิคค่ะ เราก็ตัดเสียงคลื่นออกเพราะว่ามันเสียงดัง ลมแรงคลื่นแรงค่ะ ก็อีกประมาณ 3 นาทีก็จะถึงฝั่งแล้วกันนะ แล้วนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆก่อน ค่ะ น้ำทะเล เนี่ยค่ะ นอร์เวย์ ภูเขาทะเล แม่น้ำ อยู่เท่านี้ค่ะ จะหนักไปทางทะเล หน้าหนาวบางที่น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ สามารถที่จะลงไปตกปลาหรือว่าเดินบนน้ำทะเลได้เลย เหมือนกับที่คลิปก่อนๆโน้นที่ดิฉันทำเป็นสไลเดอร์บนแม่น้ำเลยค่ะ แต่ตอนนี้ซัมเมอร์ก็จะอากาศดีมาก แม่น้ำก็ปกติ ซัมเมอร์ปีนี้ร้อนกว่าทุกปีด้วยค่ะ ร้อนกว่ามาก มีโอกาสถึง 30-35 องศานะคะ ฝั่งโน้นที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสะพาน เมื่อกี้นะคะ จะเป็นสะพานของที่ท่านเสด็จพ่อทรงประทับอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงสะพานเบวิกตรงโน้นที่มองเห็นสะพานอยู่นะคะ งานไทย festival ก็เดือนหน้าค่ะ จะได้มาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ งานไทย festival มีหลากหลายอาหารหลายชนิด แล้วก็การแสดงของไทยเราให้ชาวต่างชาติได้เห็น การรำไทยของลูกครึ่ง ซึ่งบางคนจะมีลูกครึ่งระหว่างไทยนอร์เวย์เขาก็สามารถรำได้เด็กๆพูดไทยได้รำได้ค่ะ เห็นไหมคะสะพานนู่นแล้วก็ท่านจะยืนอยู่ใกล้ๆสะพานตรงนั้น ยืนประทับอยู่ตรงนั้น เรือก็จะเข้าเทียบท่าแล้วค่ะ เห็นสะพานใกล้เข้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เข้าฝั่งแล้ว เป็นเรือที่เอารถข้ามฟากมาก็ไม่ใหญ่มากนักนะคะ บรรจุได้อยู่ประมาณ 30 คัน น่ากว่าจะได้อยู่มั้ง 20-30 คันประมาณเนี้ย เรือไม่ใหญ่มาก นี่ฝั่งเบวิกแล้วค่ะ ทางนี้เป็นฝั่งเบวิกแล้ว ฝั่งเบวิกก็จะสวยงาม เรือกำลังจะเข้าฝั่งแล้วค่ะ อันนี้กลับมาฝั่งเดิมเห็นสปีดโบ๊ทไหมคะ สปีดโบ๊ทวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก วัยรุ่นทั้งนั้นค่ะ วัยรุ่นจะขับซิ่งอย่างเงี้ย จะเทียบท่าแล้วค่ะ นี่ฝั่งเบวิก นี่มีรถด้วย แต่เรานั่งมาเฉยๆ เราไม่ต้อง เพราะว่าขาไปเราไปโดยเรือเจ้าของ ขากลับเรากลับด้วยเรือโดยสาร นี่ค่ะท่าเรือ โป๊ะท่าเรือของที่เรือข้ามฟากอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่เบรวิกเลย เข้าเทียบท่าแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะเบรวิก นี่แล้วก็ลงรถให้รถลงก่อน แล้วก็เดินขึ้นไปฝั่ง ก็มีคนเรื่อยๆค่ะ มีคนข้ามไปข้ามมาเรื่อยๆ ไปที่เกาะซันเดยะ เห็นไหมคะ คนเดินข้าม นี่ลงจากเรือแล้ว นี่เรือจะจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะขนผู้โดยสารจากฝั่งนี้กลับไปที่เกาะนะคะ โอเคค่ะ